โอ้ย จะแม่นกูเหลืออกหมกใจ หายโต หายโตได้ มึงมีวิชาอาคมซะบ่ มาซ่างหายโตได้คักแน่แท้ ยืมเงินผู้อื่น ยืมตั้งแต่ปีกายปีก่อนพุ้น ว่าสิให้เดือนนี้ นี่มันปีใหม่แล้วเด้ มึงยังบ่ทันให้กูอยู่ บัดยามมาขอยืมกูนั่นนะ ก้มมาคลานมา ว่าบ่มี บ่มี กูมีภาระ กูเดือดร้อน กูจำเป็นที่ต้องใช้ บัดยามกูไปขอคืนน่ะนะ กูคลานไปคือกันคือหมานี่ กูนี่ อายบ่ อายบ่ล่ะ กูนี่ล่ะ อายอยู่บ่ มึงมีภาระ กูก็สิบ่มีภาระซั่นบ่ กูก็มีภาระคือกัน กูก็มีลูกมีผัว มีพ่อมีแม่ที่ต้องเลี้ยงดู เฮ็ดแบบนี้ มึงคือบ่มาฆ่ากูให้มันตายโลด มึงเฮ็ดแบบนี้ก็ส่ำฆ่ากูทางอ้อม มึงเบิ่งแหน่ งัวน้อยกูสองสามโตนี่ จนบ่มีเงินซื้อเฟืองให้งัวกินล่ะ ได้เอางัวมาปล่อยนาผู้อื่นนี่ เขาฮ้องสิไล่ฆ่ากูแล้ว เบิ่งชีวิตมึงแหน่ตอนนี้ กินหรูอยู่สบาย พู้น กินเนื้อย่างชาบูอยู่เทิงห้างดีๆ พู้น บัดกูนี่นะ กินแต่ป่นแต่แจ่ว เฮ้ย เว้ามาละกูสูน ยามใดสิใช้คืน ไปหาแต่ละเทื่อก็ว่าแต่บ่มี บ่มี ผัดไปมื้อนี่ หายโตได้ มิดจัด คันว่าหายไปมื้อสองมื้อ กูก็สิบ่ว่าดอก อันนี้หายไปเป็นเดือนเป็นปีล่ะ มึงบ่กลับมากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนอยู่ซานมึงแหน่บ่ ถามพ่อถามแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ว่าบ่เห็น จะแม่นตั๋ว ตั๋วซอยกันดีแท้ดอก เฮ้ย กินหรูอยู่สบาย บัดยามกูถามนั่นนะ ก็ว่า เงินส่ำนี่ สิมาเอาเฮ็ดหยัง สิมาเอาเฮ็ดหยัง คันมึงว่าเงินส่ำนี่ มึงมายืมกูเฮ็ดอีหยัง มึงมายืมกูเฮ็ดหยัง เฮ้ย เว้ามาละกูสูน ตอนมายืมกูหั่นนะ บอกว่าสองสามพัน สองสามพัน กูว่าบ่มี บ่มี 1,000 ก็ได้ เออ 1,000 กูก็ให้ ย้อนว่ากูลิโตน กูสงสาร ว่ามึงบ่มีข้าวสิแดกนี่ล่ะ บัดยามกูไปทวงนั่น มิดจัด ไปทวงดูหลาย ก็ว่ามาทวงเฮ็ดหยัง ทวงดูปานนี่ บ่เห็นแก่ความเป็นหมู่เป็นพวกบ่ สิตัดหมู่ตัดพวกอีก ตัดก็ตัดไปติล่ะ กูสิออนซอนหาสิแตกอยู่บ่หมู่แนวนี้ เฮ้ย กูสิขอบอกมึงไว้เลยเด้อ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มึงยืมกูไปนั่น กูบ่อโหสิ กูบ่ทานให้ไผทั้งสิ้นล่ะ กูสิตามไปจองเวรจองกรรมมึงฮอดชาติหน้าพู้น ถ้ามึงบ่ใช้กูนั่น สาธุ กูนี่ยกมือท่วมหัว ให้มึงได้รับผลกรรม เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินเด้อ เฮ้ย ผัดบัดยามกูไปทวง กูก็ผิดอีก ปาดโธ่ นั่นมันเงินกู เงินของกู กูไปทวง กูผิดเหรอ กูผิดที่กูไปทวงเงินกูนี่ อายกลับมาทุกเทื่อ ยามไปทวงเขาหน้าใหญ่ส่ำพี้ ยามกลับมาหน้าท่อสองนิ้ว บัดวันปีใหม่หั่นนะ ปีใหม่ว่าหั่น หว่างมันบ่ทันได้หายโตนั่น อู้ย จักมึงเอาเงินทางใดมาแดก กินหรูอยู่สบาย แดกเลด แดกรีเจนซี่ บัดกูนะ เงินซื้อเหล้าขาวยังบ่มีอยู่ ไปทวงเขายามใด เงินสิได้กลับมาก็บ่มี กลับมานั่งกินมาม่า จ้ำปลาแดกอยู่เป๊ะเป๊ะ มันสมควรบ่ มึงหายตัวไปแนวนี้ ถ้ามึงกลับมานี่ล่ะ มึงเจอกูแท้ กูฝากถึงลูกหนี้ทุกคนเด้อ คันมีเงินนั่นก็ใช้เขาแหน่ อย่าให้เจ้าหนี้นี่เป็นคือขี้ข้าหลาย ยามไปทวงนี่คือหมาตัวหนึ่ง ยามมึงยืมมึงก็ส่ำหมา เฮ้ย ฟ้าวเอามาใช้คืนเขา เขาจั่งสิบ่ได้สาปได้แช่งมึง